สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คำว่าธรรมทั้งปวงหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งฝ่ายดี ฝ่ายชั่ว ฝ่ายบวก และฝ่ายลบ ล้วนเป็นธรรมทั้งปวงทั้งสิ้น และล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นไม่ว่าด้วยเหตุใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น นักปฏิบัติธรรมจึงไม่ควรเข้าไปยึดถือสิ่งใดๆ จงอย่าปฏิบัติธรรมด้วยการตั้งเป้าหมายใดๆ เป็นที่ยึดถือเด็ดขาด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือชั่ว จงอย่าหลงกลอุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ผู้ไม่หวังดีหลอกล่อให้ยึดถือสิ่งใดๆเป็นอันขาด การปฏิบัติธรรมด้วยอาการไม่มีสิ่งใดๆให้ยึดถือ หรือเพื่อยึดถือ คือสิ่งที่ดีที่สุดของนักปฏิบัติธรรมผู้มีปัญญา